ครูเล็กนะครับก็ถือโอกาสที่เราได้เปิดช่อง YouTube ช่องใหม่นะคือ Loving Math Too Much กันนะครับครูเล็กก็เลยจะถือโอกาสแนะนำนะทฤษฎีอันหนึ่งนะครับที่น้องๆน่าจะเอาใช้ประโยชน์ได้ในเวลาการทำพวกโจทย์วิชาคณิต นะครับบางข้อต้องมีการใช้ทฤษฎีอันนี้นะครับทฤษฎีอันนี้คืออะไรก็คือทฤษฎีที่เขาชื่อเรียกว่า Lagrange Identity นะครับ Lagrange Identity คือยังไงเดี๋ยวเรามารู้กันนะมาเรียนกันนะครับก็บอกอย่างนี้ครับ Lagrange Identity มันคือทฤษฎีที่บอกว่าพหุนามตัวนี้นะ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับคูณ c กำลังสองบวก d ยกกำลังสองนะเท่ากับ ac บวก bd ทั้งหมดยกกำลังสองบวก ad ลบ bc ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เราดูครับเราดูนะ a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณ c กำลังสองบวก d กำลังสองคืออะไรนะครับเราก็จับคู่นี้ก่อน นะ ก็เป็นอะไรครับคู่นี้ก็กลายเป็น นะ AC ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม a กำลังสองคูณ c กำลังสองก็คือ AC ทั้งหมดยกกำลังสองต่อไปเราก็มาจับคู่นี้ครับ a กำลังสองคูณ d ยกกำลังสองก็กลายเป็นอะไร บวก ad ทั้งหมด ยกกำลังสอง นะครับต่อไปเรามาจับคู่นี้บ้างนะ b กำลังสองคูณ c กำลังสองก็คืออะไรครับก็คือบวก bc ทั้งหมดยกกำลังสองนะ สุดท้ายครับอีกคู่หนึ่ง b กำลังสองคูณ d กำลังสองก็คืออะไรก็คือบวก bd ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม นะแสดงเราได้ละเทอมซ้ายเนี่ยนะจะเท่ากับเทอมนี้ ac ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวก ad ทั้งหมดยกกำลังสองบวก bc ทั้งหมดยกกำลังสองบวก bd ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ทีนี้เราจะแปลงมาเป็นเทอมขวาได้ยังไงนะเทอมนี้ได้ยังไงนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับ จากเทอมนี้นะสี่เทอมเนี่ยเราก็บวกเทอมนี้เข้าไปครับ บวก 2 a b c d เข้าไป แล้วก็ไปลบ 2 a b c d อีกทีหนึ่งนะตัวนี้กับ บวก 2 a b c d กับลบ 2 a b c d ก็ตัดกันเหลือ0นะก็ได้อย่างนี้ นะครับพอได้อย่างนี้ปุ๊บเรามาทำไงต่อครับเราสังเกตนะ ครับ ผมให้ดูนะ เทอมนี้แหละครับเนี่ยสังเกต เราจับเทอมนี้มารวมกันครับนะ AC กำลังสองบวก BD กำลังสองบวก2 ABCD นะ มันคืออะไรมันคือ AC ก็คือหน้ากำลังสองนะ บวก BD กำลังสอง BD อะไร BD กำลังสองก็คือหลังกำลังสองนะบวก2 ABCD ก็คือบวก2หน้าหลังนะครับ มันก็คืออะไรครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็คือ AC บวก BD ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง นะครับทางเดียวกันเรามาดูอีกคู่หนึ่งที่เหลือ นะ คู่นี้ครับ นี่ AD กำลังสองบวก BC กำลังสองนะ ลบ2 ABCD ครับ มันก็คืออะไรสมมติครูให้ AD คือหน้านะ BC คือหลังนะครับมันก็คืออะไรหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังนะบวกหลังกำลังสองก็กลายเป็นอะไร ก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็กลายเป็นบวก AD ลบ BC ทั้งหมด ยกกำลังสองนั่นเอง นะครับนะเราได้อันนี้ละถามต่อทีนี้ ได้เทอมนี้ไปเอาไปทำโจทย์อะไรนะครับ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันนะครับ ดูตัวอย่างนะครับข้อนี้ครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ นะ ให้ A B C D เป็นจำนวนจริงนะครับนะ ซึ่ง a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับเท่ากับ c กำลังสองบวก d กำลังสองเท่ากับ85นะ และเขาก็ให้มาว่า absolute ของ ac ลบ bd เท่ากับ40นะ เสร็จแล้วเขาก็ให้น้องหาค่า absolute ad บวก bc นะครับสังเกตนะ โจทย์ข้อนี้เห็นไหมครับ a b c d เขาไม่บอกตัวแปรอะไรเลยนะ เขาแค่บอกเทอมนี้มานะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองกับ c กำลังสองบวก d กำลังสองมานะครับ แล้วก็ให้เทอม absolute ac ลบ bd นะครับ เราก็มาลองใช้ ทฤษฎีนี้ได้เลยครับเห็นไหม นะ ทฤษฎีอันนี้เลยครับ Lagrange Identity ได้เลยเรามาดูกันครับครูก็ใช้เขียนสูตรเลยครับจาก Lagrange นะ Lagrange Identity Lagrange Identity เราจะได้ว่าอะไรครับ เราจะได้ว่า AD บวก BC ทั้งหมดยกกำลังสองบวกอะไรครับ AC ลบ BD ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองคูณกับ C กำลังสองบวก D ยกกำลังสองถูกไหมนะครับทีนี้เราก็แทนไปเลยครับก็บอกว่าอะไร AC ลบ BD คือเท่าไหร่ครับ คือ40โจทย์ให้มานะเราก็ใส่ได้เลยครับ นะเราก็ได้ละ AD บวก BC ทั้งหมดยกกำลังสองบวก40ยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองโจทย์ให้มาคืออะไรครับ คือ85นะ C กำลังสองบวก D กำลังสองคืออะไรก็คือ85อีกก็ใส่เลยครับ ก็เท่ากับ85คูณ85นะ ก็คือ85ยกกำลังสอง นะครับงั้นเราได้ละเขาให้เราหา absolute AD บวก BC ใช่ไหมเราก็ได้ละ นะ absolute AD บวก BC นะครับเท่ากับอะไรก็เท่ากับ root ของ 85กำลัง2ลบ40ยกกำลัง2นะครับ ก็คือรูทอะไรนะครับหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็คือรูท85ลบ40ก็คือรูท45นะ แล้วก็คูณหน้าบวกหลังก็คือคูณ125นะครับ รูท45คูณ125คือเท่าไหร่นะครับเราก็มาแยกตัวประกอบครับ45คืออะไร45คือ9คูณ5 125คือ5ยกกำลัง3นะครับ ก็คืออะไรรูทของ9คูณ5ยกกำลัง4นะครับ9คืออะไร9คือ3กำลัง2คูณ5กำลัง4นะครับงั้นรูทของ3กำลัง2คูณ5กำลัง4เราก็ต้องเอาเลขชี้กำลังมาหาร2แล้วถ้าใส่รูทก็กลายมาเป็น3คูณ5ยกกำลัง2ก็คือเท่าไหร่75นั่นเอง นะครับ งั้นเราข้อนี้ก็ได้ตัว absolute ของ AD บวก BC ก็คือ75นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่1ของ Lagrange Identity ที่ยังเป็นแบบอย่างง่ายอยู่นะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ที่มัน ยากขึ้นมานิดนึงนะครับเรามาดูว่าจะคิดยังไงนะครับ ลองดูข้อนี้ครับเขาบอกอย่างนี้ครับ นะ ให้ AB เป็นจำนวนจริงนะครับที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ซึ่ง 21a 20a บวก 21b เท่ากับอันนี้ a ส่วน a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ และ 21a ลบ 20b เท่ากับ b ส่วน a กำลัง2บวก b กำลัง2นะ เสร็จแล้วเขาให้เราหาค่าของ a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ เราสังเกตนะมันเทอมไงครับเทอมนี้ ดู 21a บวก 20a บวก 21b ในเทอมหนึ่ง 21a ลบ 20b เห็นไหม มันคล้ายๆอะไรครับ มันคล้ายๆลากองเลยเห็นไหมเนี่ยที่เป็นตัวเนี้ยเนี่ย AC บวก BD บวก AD ลบ BC เห็นไหมครับ นะมันเหมือนกันเลยนะครับ เราก็เอาประโยชน์ของ Lagrange Identity เนี่ยมาใช้ในการคิดข้อนี้นะครับ เราก็ใช้สูตรของลากังเลยครับจาก Lagrange Identity นะ เราจะได้ว่าอะไรนะครับเราจะได้ว่านะครับ 20a บวก 21b นะ ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 21a ลบ 20b ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับอะไร นะสมมุติเราให้20เป็น c นะ ให้20เป็น c นะ21เป็น d ครับมันคือ ac บวก bd ทั้งหมดกำลังสองบวกอะไรครับ บวก ad ลบ bc ทั้งหมดยกกำลังสองสูตรมันก็คืออะไร ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะ ถูกไหม คูณกับอะไรครับ c กำลังสองบวก d กำลังสองนะ c คือ 20 d คือ 21 ก็คือคูณกับ 20กำลังสองบวก 21กำลังสองนั่นเอง นะครับซึ่งตัวนี้ 20กำลังสองคือ 400 21กำลังสองคือ 441 รวมกันก็เป็น 841 คูณกับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับทีนี้โจทย์ให้มาสังเกตไหม 20a บวก 21b คืออะไร a ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ งั้นถ้า 20a บวก 21b ทั้งหมดยกกำลังสองก็คืออะไรก็กลายเป็นเทอมนี้นะ ก็กลายเป็นอะไรครับ เป็น a กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ของเดียวกันครับ 21a ลบ 20b คืออะไรคือ b ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหมโจทย์ให้มาอีก นะเท่ากับนี้ งั้น 21a ลบ 20b ทั้งหมดยกกำลังสองก็คืออะไรก็คือเอาเทอมนี้ นะ ทั้งหมดมายกกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นอะไร b กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม เทอมนี้รวมกันเทอมชั้นกันกลายเป็นอะไรเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหม นะครับ แล้วมันเท่ากับอะไรครับเท่ากับ841คูณ a กำลังสองบวก b กำลังสองอีก นะครับนะ ทีนี้เทอมนี้ a กำลังสองบวก b กำลังสองมีทั้งข้างบนข้างล่างนะแต่ข้างล่างเป็นเทอมกำลังสองตัดกันนะครับมันก็เหลือเทอมอะไร ก็เหลือเป็น1ส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสองนะ เท่ากับ841คูณ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะ นี้เขาให้เราหาอะไรให้หา a กำลังสองบวก b กำลังสองนะ เราก็จัดเทอมนี้ให้อยู่ในรูปของ a กำลังสองบวก b กำลังสองสิครับก็จะได้ว่าอะไรครับ เราก็ต้องเอา811มาอยู่นี้ถูกไหมแล้ว a กำลังสองบวก b กำลังสองมาอยู่เทอมนี้ นะครับเพื่อให้มันอยู่ข้างเดียวกันนะ ก็ได้ออกมา1ส่วน841เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะ ก็ได้ละงั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คืออะไรครับ ก็เท่ากับ รูทของ1ส่วน841นั่นเองก็คืออะไร ก็คือ1ส่วน29นั่นเอง นะครับ นะข้อนี้เราก็เลยตอบ1ส่วน29นะครับเห็นไหมเนี่ยแหละครับประโยชน์ของ Lagrange Identity มันใช้ประโยชน์ตรงนี้เห็นไหมโจทย์เนี่ยเห็นไหมโจทย์นี้ให้มาไม่บอกเลยนะ a b คืออะไรเห็นไหม แต่เราสามารถหา a กำลังสองบวก b กำลังสองได้นะครับ นะ ก็หวังว่าน้องๆคงจะได้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของการที่ครูสอนตัว Lagrange Identity คราวนี้นะครับ ก็ถ้าน้องๆสนใจนะครับ ทฤษฎีหรือหลักการอะไรพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ให้น้องเข้าได้นะครับที่นี่นะครับ Facebook นะครับ คณิตทั่วไทยโดยพี่คณิตศาสตร์โอลิมปิกนะครับ ตัวนี้นะ หรือว่าเข้ามาที่ YouTube นะครับ นะ Loving Math Too Much นะครับ นะเข้ามาส่งช่องทางนี้นะครับ ครูเล็กก็จะเอาโจทย์หรือทฤษฎีอะไรสำคัญมาให้น้องๆได้เรียนรู้กันนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้า พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ